มาเที่ยวเชียงใหม่โอ้โหเฮ้ยหนูอยากไปอยู่นะเชียงใหม่อ่ะสวยมากเลยนะ อยากไปอันนั้นอะ แม่กำปองปะแม่กำปองอยู่เชียงใหม่ปะ อยู่เลยเนาะอยากไปเที่ยว สร้อยสวยจริงใช่ไหมB1อาจจะยัง สวยเหมือนคนอ้อ เดี๋ยวพาไปโอ้ใจเย็นนะใจเย็น น้องเป็นผู้หญิงที่สวยมากนะครับแล้วก็นะโอ้ยพี่พูดเกินไปแล้วขอบคุณผู้ติดตามใหม่ด้วยนะคะ พรุ่งนี้กินข้าวกับอะไร หนูอ่ะเป็นคนที่กินข้าวมื้อเดียว มื้อเดียวก่อน6 โมง มื้อไหนก็ได้มื้อเดียวก่อน6 โมง แต่พรุ่งนี้ไม่รู้จะกินอะไรวันนี้ ไปม่อนแจ่มครับสวยมากจริงหรอ ก็อยากไปอยู่นะ หนูไปคนเดียวไปไง ให้หนูไปคนเดียวไปไง จริงป่ะม่อนแจ่มสวยขนาดนั้นเลยเหรอพี่ สวยจริงไหม สวยจริงป่ะ ดีครับสวัสดีค่ะ อยากได้หัวใจเอ้ยหัวใจแบบ อยากได้ของขวัญยังเลยทุกคน ส่งของขวัญมา support หนูหน่อย สวัสดีค่ะขอบคุณผู้ติดตามใหม่ด้วยนะคะอุ้ยหนูเชิญใครไปเนี่ยอุ้ยพี่ขอโทษ พี่อย่าขึ้นนะ อย่าขึ้นนะขอโทษค่ะหนูเชิญใครไปเนี่ย แตงโม ขอบคุณที่ติดตามใหม่นะคะทุกคนหนูอยากได้ของขวัญอะ ของขวัญอะไรก็ได้ได้หมดเลยบนโลกนี้อยากได้ หนูมาไลฟ์อะช่องหนูมันไม่ค่อยมีของขวัญเลยอะแล้ว TikTok อะมันชอบไปทำแคมเปญบ่อยมาก แต่ไม่มีของขวัญอะไรกับเขาเลยอะอยากได้ของขวัญ อยากได้จริง ก็อยากได้จริงอะ ขอบคุณที่ติดตามใหม่ค่ะส้มโอ้โห โอ้ขอบคุณดอกกุหลาบด้วยนะคะทุกคน อยากได้ของขวัญอะน้ำหอมเหลืออีก2 อัน น้ำหอมเหลืออีก2 ขวด มันอยู่ข้างไหน ข้างนี้ ข้างนี้ ข้างไหน น่ารักขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามใหม่ด้วยนะคะ อยู่ข้างนี้ปะ ไอที่มันให้ทำแคมเปญน้ำหอมอะ ขออีก2 อัน ขออีก2 อันทุกคน เฮ้ย ค่ะ โอ้ย น่ารักจริงๆเหลืออีก1 อันทุกคน อยากได้น้ำหอมเหลืออีก1 อัน สวัสดีคนดู118 คนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามใหม่ด้วยนะคะ กินข้าวหรือยังครับ ยังไม่กินหนูยังไม่หิว ทุกคนน้ำหอมเหลืออีก1 อัน ว้าย เลิศเกินคุณนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เลิศเกินอ่ะคุณนะ ขอบคุณมากนะคะทุกคน อยากได้หนูมี ยังไม่แก่อ๋อโอเค <laughs> เอาหนูเรียกผิดเหรอ อยู่อะไรคะเนี่ย มันเรียกว่าอะไร พี่เขาพิมพ์อะไร น้องขึ้นไลน์ทุกวันไหมคะจะกดติดตาม ขึ้นเป็นบางวันค่ะ ขึ้นเป็นบางวันนะไลฟ์เพราะว่า <coughs> หนูอะเรียนด้วยทำงานไปด้วย บางวันเลิกเรียนมาเนี่ย ก็ไม่ได้ไลฟ์ แต่ก็ขอมาได้นะ ว่าจะให้ไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวหนูไลฟ์ให้ เพราะว่าไลฟ์แล้วมันไม่ค่อยมีคนดูอ่ะ เศร้าเนาะ พี่ชื่อโอเคค่ะ พอรู้จักไม่รู้จักเลยค่ะ ทุกคนหนูอยากได้ของขวัญน่ะ ของขวัญมันมีอะไรมั่งอ่ะ มันดูได้ไหม ของหนูดูได้ไหมเนี่ย หมูเด้ง1 ตัว อะไรเนี่ย อุ้ยขอบคุณของขวัญนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ หมูเด้ง1 ตัวทุกคน หมูเด้ง1 ตัว หมูเด้งหนึ่งตัว หมูเด้งหนึ่งตัว ใช่ปะ ใช่ หมูเด้งหนึ่งตัว โอ้ยพี่ ขอบคุณค่ะอุ๊ยทำไม พี่เขาเป็นนัก support ตัวจริงปะเนี่ย นัก support ตัวจริงปะเนี่ย เดี๋ยวหนูดูก่อนนะว่า โอ้ยขอบคุณมากเลยนะพี่ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่อะไรงานเข้า ไม่ใช่อะไรเลย หนูนิ่งอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่อะไรเลยงานเข้าหนู ตายห่าตายหิวกันแล้ว มันปักได้ไหมเนี่ย เอ้าปักอะไรให้เนี่ย ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ด้วยนะคะ น่ารักอีกแล้ว ขอบคุณค่ะ สวยจัง